ครับผมสวัสดีครับพบกับช่างอุ๊ดอีกแล้วคือเก่าครับพี่น้อง คลิปนี้เป็นคลิปต่อจาก แข้งคลิก คลิก นะครับคลิกสกูปปี้พวกนี้แหละครับฮอนด้า เมื่อนั้นผมเชื่อมตัวนี้นะครับเนี่ยห้อยเชื่อม นะเห็นไหม เนี่ยครับมันลาว เงาเลยนะครับเมื่อนั้นผมทำความสะอาดแผลห้อนี้นึง อันนี้เป็นการเชื่อม ด้วยอาร์กอนนะครับ มื้อนี้สิมาแชร์แนวทางในการตรวจสอบรอยเชื่อม ง่ายๆเอาแบบบ้านๆที่ผมเฮ็ดนะครับ พี่น้องบ่ต้องไปเปรียบเทียบกับ <laughs> แนวเชื่อม ที่เพิ่นใช้งานตาม โรงงานนะครับเด้ออันนี้ของผมเฮ็ดเน้นใช้งานเนี่ยพี่น้อง บ่สวยงามดอก เบิ่งใกล้ๆนี่แนวเชื่อมประมาณนี้พี่น้อง ฮ้อนจับโดนมาเลยพี่น้องหัวจะเชื่อม บัดนี้ผมทดสอบจังได๋ที่ว่าหม้องนี้มันอยู่ นะครับ ผมบ่ได้เอาเบนซินดอกพี่น้องผมเอา น้ำนี่ครับ น้ำเปล่าเฮานี่ล่ะ ต้องทดสอบในจังหวะที่มันกำลัง อุ่นๆร้อนๆอยู่นะครับ เทน้ำลงไปครับ เทลงไปเลยครับ อันนี้เป็นการทดสอบเบื้องต้นนะครับเด้อ สังเกตถ้ามันรั่ว มันจะซึมออกเอามือแตะๆเบิ่งนี่ครับ อันนี้คือน้ำนะพี่น้องนี่น้ำ น้ำบ่ อันนี้คือเฮาเวลาเฮามาเบิ่งแผลบัดนี้ นี่เฮามาเบิ่งแผล แตะเบิ่งสิเลยครับแตะเบิ่ง ถ้ามันรั่วมันจะเป็นน้ำเด้ แล้วน้ำนี่ก็สามารถซึมออกนำรอยเชื่อมที่เฮาเชื่อมมันบ่เกาะมันบ่ประสานกัน เป็นการตรวจสอบขั้นเบื้องต้นระดับหนึ่ง อันนี้บ่ได้ใช้ลมอัดเด้อครับใช้หลักการแรงโน้มถ่วงให้น้ำมัน อยู่ในนี่แล้วก็ไหลออกที่ต่ำนะครับหรือว่ามีรอยปริรอยแยกแต่มันก็สิไหลออกจากนี้ อันนี้ก็เอามาแชร์ให้เป็นแนวทางสำหรับ ผู้ที่รัก ในการที่จะทำการเชื่อมอลูมิเนียมในการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับตรวจสอบคร่าวๆบ่ได้มีน้ำยาตรวจสอบบ่ได้มีระบบ อิหยังมากมายดอกพี่น้องผมบ่ได้เอาถึงขนาดนั้นพี่น้อง คันพี่น้องเห็นแล้วคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์ก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ บ่มีประโยชน์ก็ลบถิ่มลบพี่น้องบ่ต้องเบิ่งก็ได้บ่เป็นหยัง พี่น้องก็ถือว่า ตัวนี้ผ่านนะครับผ่าน ห้อยเชื่อม ห้อยเชื่อม ห้อยเชื่อมก็จะมาสุดแค่นี้ครับกับมือ นี่นะเห็นไหม ของ อันนี้น่าจะเป็นของอาจารย์ วิไลแห่งหนึ่งเอามาบ่บอกหรอกวิไลใด ข้างใน เชื่อมได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั้นพี่น้องข้างในก็มีห้อยเชื่อมเด้ออาจารย์เด้อ เห็นไหม เทน้ำมาก่อน ข้อจำกัด ในการเชื่อมมันก็จะมีครับมันก็สิ เชื่อมได้บ่ลึกบ่ยาวแน่ก็เชื่อมได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั้นเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ ยาวอยู่เลยครับพุ่นน่ะ เข้าไปราคาผมก็บ่เว้าถึงนะครับ บ่อีหลีผมบ่เว้าอีหลีเรื่องราคานี่ผมย้านนั่น มีดราม่านะครับเรื่องราคาก็แล้วแต่ ตกลงปลงใจปรึกษากับนายช่างเอาสู้ได้ก็เฮ็ดสู้บ่ได้ก็ไปร้านใหม่ซั่นล่ะพี่น้องประมาณนี้นะครับนะ ให้เบิ่งเป็นแนวทางครับผมเป็นแนวทางในการตรวจเช็ครอยรั่วรอยร้าวเวลาเชื่อมอลูมิเนียมเสร็จออกมาแล้วนะครับเนาะ ไปแล้วพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ ขอบคุณและ สวัสดีครับ โอ้